เออตอนที่ทับบี้อยู่ในบ้านเนี่ยครับเอออยากถามหน่อยว่า iPhone เนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างกับการใช้ชีวิตในบ้าน True เอ เอฟ ปีนี้ครับ
โอ้ย
ถูกต้องครับผมเป็นคำตอบที่ดี
ยัง เพิ่งจะอุทานเองค่ะ
โอเคครับ
ก็ใน iPhone ใช่ไหมเราก็มีทัชซิมอย่างแรกเลย เราจะเปิดเราจะเข้าห้องไหนก็ติดแล้วก็เข้าเอาคือสะดวกมาก
อืมจะส้วมก็ต้องทัชซิมครับ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
อันนั้นมากเกินไปแล้วยังไงต่อครับ
ห้องส้วมไม่จำเป็นห้องส้วมเอา manual
อ๋อแมนนวลเลยนะครับ
ค่ะ ก็เวลาจะเข้าบ้งเข้าบ้านอะไรก็ก็ติดติดแล้วก็เข้าเข้าไปเลยแล้วก็อย่างนี้ขโมยไม่มีทัชซิมก็เข้าบ้านเราไม่ได้นะ เออ เก๋ปะล่ะ แล้วก็
เท่ดีครับ
ข้างใน iPhone เนี่ยก็จะมีหลาย ๆ แอปพลิเคชันให้เราได้ดาวน์โหลด โดยเฉพาะเอ่อเรื่องของ เอ่อโปรแกรม iTunes แล้วก็มีเอ่อวิดีโอที่ให้ที่เราสามารถถ่ายตัวเองเก็บไว้ดูได้ในคอนเสิร์ต
ถ่ายคนอื่นไม่ได้นะครับ แล้วไงต่อครับ ตอนนี้เราก็ต้องไปเจอสงครามกลางเมืองข้างนอกนะครับ ในบริษัท True ที่รัชดาของเรา ถ้าไงเดี๋ยวติดตามชมว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ เจอกัน
นะครับก่อนอื่นครับผมต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณรุ่งฟ้าเกียรติพจน์ครับผู้
ของเราด้วยนะครับเชิญครับ
คุณ True ขอบคุณ True Move นะคะที่เป็นสปอนเซอร์ให้เรามาตลอด สาม เดือนนะคะ แล้วตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านจนหลังออกจากบ้านเราก็ได้รับการต้อนรับที่ดีเหมือนเคยนะคะขอบคุณสำหรับ iPhone มากๆ เพราะว่า ค่ะ เพราะว่าเป็นเป็น อุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะที่ทำให้เราได้ฟังโจทย์เพลงแต่ละเพลงนะคะแล้วทำให้เราได้ได้แสดงคอนเสิร์ตอย่างเต็มความสามารถนะคะอย่างสมบูรณ์ที่สุดนะคะแล้วก็ยังมีเอ่อการได้บันทึกภาพความทรงจำดีๆที่เราอยู่ในบ้านด้วยกันนะคะ ตลอด สาม เดือนนะคะ ก็ขอบคุณมากจริงๆที่เอ่อให้ iPhone เรากลับบ้านด้วยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณ True Move สาม จี Wi-Fi มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับก็ที่ก่อนหน้านี้เราเคยเจอกับน้องๆมาแล้ว
ที่บ้าน
ที่บ้านแมคคาเดเมียครับ
อร่อยมาก
แมคโนเลีย อ๋อคนละบ้านใช่ไหม
มาแล้วโตเกียว
ท่าดีแล้วแต่ว่า ยังกักอยู่ ยังอายอยู่ ยังอายอยู่
พี่โอจะเต้นคู่ใครครับ อะไรนะฮะเพลงมา เออ พื้นที่หน่อย เดี๋ยวถ้าเต้นมากกว่านี้ไปอาคาซ่ากันเถอะ
เป็นตัวแทนของบริษัท True Corporation และพนักงานก็รู้สึกภูมิใจมากนะคะ ที่ เอ เอฟ ได้มาเยี่ยมเราถึงที่ตึกเลยวันนี้เนี่ยการที่เรามี เอ เอฟ ตั้งแต่หนึ่งถึงหกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นความเป็นคนไทยที่ชัดเจนนะคะก็คือว่าการที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็ทำฝันนั้นให้สำเร็จแล้วฝันนั้นเนี่ยก็จะตอบแทนเป็นรางวัลกลับไปให้กับตัวเขาเองทาง True ก็มีความดีใจภูมิใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างมากที่ได้เข้ามาสนับสนุน เอ เอฟ หก นะคะและก็ศิลปินทุกๆคนแล้วก็มีความภูมิใจมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีเพราะเราจะเห็นการที่เขาแสดงออกการพัฒนาการที่ดีขึ้นทุกๆปีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา True เอ เอฟ หก ค่ะ วันนี้เรามาขอบคุณสปอนเซอร์ True ของเราอย่างเป็นทางการนะคะ ก็ได้ให้ความสะดวกสบายของเราในบ้านก็คือจะมี iPhone อย่างแรกที่ถ้าเรื่องโจทย์เพลงเรื่องทัชซิมอะไรต่างๆนานานะคะ แล้วก็ในคอนเสิร์ตก็จะมี True Coffee อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พวกเราก็ มีความสุขที่ได้มาวันนี้ก็มันมากกว่าคำว่าอบอุ่นนะคะ มันเหมือนเขาเขาดูเขาดูแบบเขาดูเราตลอดเวลาแล้วเขาเข้าใจเราแล้วเขารักเราจริงๆที่เป็นเราอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกตื้นตันแล้ววันนี้ได้มีโอกาสได้แจกลายเซ็นแบบตัวต่อตัวก็ได้มีการพูดคุยกัน
ก็ได้รับการต้อนรับแบบอบอุ่นแถมมีการเล่นเกมทำให้แบบเหมือนเราได้ใกล้ชิดกับพี่เขามากขึ้น
ใช่ค่ะ
ได้พบว่ามีคนบางคนสามารถเต้นจังหวะอักเสบแบบพิธีได้เหมือนกันนะครับ สนุกสนานเฮฮากันมากมายครับ
ให้พอมีอะไรจะพูดไหมคะ รักทุกคนค่ะ รักทำไมคะรักแค่ไหน รักท่าฟ้าเหรอ
รักเท่าไหร่นะ
รักเท่าฟ้า
แล้วถ้าฟ้าฝนตกทำไง
ทำไมตาเป็นงี้ลูก รักล้นตา
คือว่า iPhone เนี่ยหรือว่าทาง True เนี่ยที่เขาอำนวยสะดวกเอ่ออำนวย
ความสะดวก
อำนวยความสะดวกให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าคือเราสามารถเรียกมันได้ว่า convergence นะครับ คือพวกเราสามารถเอ่อ คือ
รวบรวมเอาทุกๆอย่างเข้ามาในเครื่องเครื่อง
ใช่ ใช่ครับคือว่า ทำให้พวกเราได้รู้จักกับกับเอ่อชีวิต convergence จริงๆ
ต่อ
ใช่ครับคือต้องขอบคุณทาง True มากนะครับ
ขอบคุณครูมากๆนะครับ
ขอบคุณ True ค่ะ ขอบคุณค่ะ